สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
นี่เป็นเจ้าสวยเจ้าสวยแล้วเจ้าสวยแล้วเจ้าสวย
ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพายผู้ชายน้องเนเปียนะคะ
สวยดีเจ้าสวย
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นานๆครั้งจะได้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ
นะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
วันเกิดคุณพ่อสมบูรณ์ครับวันนี้
ค่ะเป็นวันเกิดของคุณพ่อสมบูรณ์นะคะ วันนี้เราก็มาจัดวันเกิดให้คุณพ่อนะคะ คุณพ่อท่านก็ได้เมตตาอาหารมาให้น้องๆนะคะ วันนี้นะคะได้มาจัดงานวันเกิดให้คุณพ่อนะคะ ครบรอบ อายุ 62 ปีนะคะ <laughs> อายุเยอะขึ้นไปอีกแล้วนะคะ ก็ นะคะ คุณพ่อก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ
เดี๋ยวนะ
คุณพ่อคะ
ไม่ไว้พรคุณพ่อไหม
ค่ะ วันนี้ให้เนเปียเป็นตัวแทนของครอบครัวนะคะ
มา
เป่าเทียนให้คุณพ่อนะคะ วันนี้อวยพรวันเกิดคุณพ่อนะคะ
คนตุ้ยจุดไฟยัง เอ้า
<laughs> วันนี้สาวๆจะได้กินอาหารอร่อยๆนะคะ
โอ้ย
จากคุณพ่อนะคะ ไปทางไหน นะคะ เนเปียหัดเป่าเทียนให้คุณพ่อหรือยังให้คุณตาหรือยัง
สวย สวย มา
ฮะ แล้วก็อยู่บ้านป่าขาดงนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาก็แบบเอาแบบ
อวยพรคุณพ่อสวย สวย
ธรรมชาติเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ
ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำร่ำรวยๆไม่เจ็บไม่จนนะครับ
เนเปีย
สวย
อย่าเพิ่งเป่าเทียนให้พ่อก่อน
สวย เป่าเอาเป่าเป่า
เป่า
เป่าเป่า
เป่า เป่ายังไง
โอ
โอ้
เป่าเป็น
นะคะควานตุ้ยอวยพรให้คุณพ่อหน่อยเร็ว
เอาแกะ
น้องเน่
คนตุ้ย
กับควานตุ้ยอวยพรให้พ่อหน่อยเร็วมาควานตุ้ยอวยพรให้พ่อก่อน
ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สิ่งใดสมหวังปรารถนานะครับ
ค่ะนะคะหนูก็นะคะน้องหมิวก็ขอให้คุณพ่อนะคะ
มาเนเปีย
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณพ่อค่ะนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ
ให้ทุกเชือกเลยมา
คุณพ่อค่ะไม่เจ็บไม่จนนะคะ
มาได้เปียมาได้เปียเปียอยู่บ่
คุณพ่อค่ะนะคะ
เปียอยู่บ่
กราบขอบพระคุณคุณพ่อนะคะ ที่มาเลี้ยงวันเกิดสาวๆนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณพ่อค่ะนะคะ วันที่ 14 กรกฎานะคะ กรกฎาคม 2566 เนาะครบรอบนะคะ อายุ 62 ปีของคุณพ่อนะคะ ได้แบ่งให้พ่อพายบ้างไหมนี่ โอ้ <laughs> ตอนแรกนะคะ ว่าจะเอาให้เป็นจุดเป็นจุดไปพ่อขวัญว่าปล่อยมากินเลย พ่อแบ่งให้พ่อพายด้วย กราบขอบพระคุณคุณพ่อสมบูรณ์มากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
มีเพียงมา
เอิ้นยายมาเนี่ย
เดี๋ยวไปกับบุญ ไป
แม่อยู่ไสเนาะมาอวยพรให้พ่อสมบูรณ์แน่
โอ้ยพอสมบูรณ์มากสิ
พ่อสมบูรณ์ถามหาแต่หลายมือแล้ว มา <laughs> พ่อควานจะไปหาพ่อพายนะคะ นี่ วันเกิดพ่อสมบูรณ์มื้อนี้
โอ้ยกำลังเห็นพอสมบูรณ์สวัสดีค่ะพอสมบูรณ์
<laughs> นะคะ อวยพรให้คุณพ่อหน่อยแม่
จ้า อ่ะจ้ามาตั้งที่
<laughs>
วันนี้วันเกิดพ่อสมบูรณ์สิ
<laughs> อันนี้แบบ สดๆเลยนะคะ
โอ้
วันนี้วันเกิดพ่อสมบูรณ์ค่ะ
จ้า จ้าเด้อตรวจเด้อผู้ประกันประเด็นวันนี้พ่อสมบูรณ์ มา
มาเลี้ยงกล้วย
มาเลี้ยงอาหารเด้อวันนี้เลี้ยงสัตว์ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนในโศกยังไงอู้ขนหัวลุกเลย ขนหัวลุกเด้อพ่อสมบูรณ์เอ้ยพ่อสมบูรณ์มาซอยสร้างบ้านเฮียนสร้างอายุเย็นเป็นสุขหลังจากบ่เคยได้อยู่ดีกินดีมาเจอเทพบุตรก่อน
<laughs> คุณตาก็มาด้วยนะ <laughs> คุณตาก็แบบไหนเนาะคุณพ่อสมบูรณ์
มาเจอเทพบุตร
พ่อสมบูรณ์เป็นคนจังไหน
อยู่ไหนนะ
พ่อสมบูรณ์อยากเห็นนะ
ยังบ่ทันเห็น
<laughs> เดี๋ยวคุณพ่อสิมาหาอยู่
จ้าโอกาสหน้าพ่อสมบูรณ์นะเมืองแนว
มาหยามนะพ่อสมบูรณ์ก็ได้
ตื่นตันใจที่ได้ยินชื่อพ่อสมบูรณ์ที่มาเฮ็ดเฮียนสร้างที่ได้อยู่
ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่ามีความสุขความเจริญก้าวหน้า
ที่บ่เคยได้อยู่ดีก็ได้อยู่ดีขอให้แต่พ่อสมบูรณ์มีแต่ความสุขความเจริญเด้อผู้ประกำสร้างตรวจเด้อ
ส
ให้
เป็น
เพิ่
าธุ
หูเป็นตา
นร่ำเพิ่น
นะคะ
ให้ห่างให้มีอายุมั่นขวัญยืน
รวยให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยทุกอย่าง
ให้เจอแต่สิ่งดีๆ
ให้
พอแต่สิ่งดีๆพอแต่เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพอเด้อมาซอยสร้างสุขเชือกที่มาอุปถัมภ์ค้ำสู้ครอบครัวของเนเปีย
พ่อแต่พานเงินพานทองพุ่น
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อ
ได้ยินแต่ชื่อบ่เห็นหน้ายายเทีย
ได้ยินแต่ชื่อพ่อสมบูรณ์
เดี๋ยวคุณพ่อจะมานะคะ
แล้วก็
คุณตาคุณยาย
จะ เอาไปมองกล้องให้ปันพ่อสมบูรณ์แน่ อัน
อันนี้ถ่ายวิดีโอไว้
พวกกะ
เดี๋ยวสิ
โอ้
โอ้
เห็น
ส่งให้เพิ่นเบิ่ง
เฮียนสร้างก็ตื้นตันใจ
<laughs>
ที่เจอมาเจอ
ที่ไม่เห็นไหนสร้างอยู่
เทพบุตรของเมืองมนุษย์
คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสเพิ่นสิมาหาอยู่เพิ่นว่าโทรมามื้อก่อนเนี่ย พ่อพายก็ไปกินด้านนู้นนะคะ คุณพ่อคะนู่นนะคะ
มาอุปถัมภ์ขับสู้ก็ไปอายุมั่นควรยืนเด้อวันเกิดเด้อไอ้พวกพ่อที่สิ่งดีๆงามๆมาร่ำมารวย
คุณพ่อดูลูกสาว
ร่วมมุ่งมั่นปรารถนา
<laughs> โตเป็นสาวแล้วนะคะเนเปีย
ที่มาอุปถัมภ์ค้ำสู้
ปูว่าตั้งแต่เพิ่นมาเฮ็ดเรือนสร้างให้จนแล้วบ่ทันเคยเห็นหน้าจักเทื่อค่ะคุณพ่อค่ะ
รุ่นเดียวกันกับยายต้อง 62ปี แต่มันเกิดมีมัน
คุณพ่อต้องหาเวลามาสุรินทร์แล้วนะคะ คุณพ่อค่ะ
รุ่นเดียวกันกับเจ้าว่าแม่นติ
คุณยาย
ใหญ่
62
แม่นซ้ำกันกับแม่เลย
โอ้อายุเท่ากัน
<laughs> คุณพ่อคุณยายบอกว่ามาเด้อมาเด้อมาเยี่ยมเด้อ
คุณพ่อมาซอยตั้งแต่ยายลุ้นถอดไม้จนยายลุ้นได้ ท้องอีก
<laughs>
จนท้องอีกแล้ว
พ่อ นั่งเครื่องมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปรับอยู่สตึกจะได้แบบไม่ได้แบบเหนื่อยมากนะคะ คุณพ่อคะ จะได้ไม่เหนื่อยมากเนาะไม่จะไม่ได้ใช้สายตาเยอะด้วยนะคะ นั่งรถขับรถนะคะ เดี๋ยวมาลงเครื่องที่อำเภอสตึกนะคะ เดี๋ยว แม่ควานจะไปรับเดี๋ยวน้องหมิวไปรับนะคะ คุณพ่อคะ ดูสาวๆกินกันแบบอิ่มเลยนะคะ วันนี้เต็มโต๊ะเลยนะคะ เต็มโต๊ะเลยนะคะ
เสียงเล่าดังกล่อง เอาของจักรวาลในกลุ่มสร้างเลย ว่าจะไปบนใดได้ยินแต่
นู่นพ่อพาย อ่า
คนมีบุญมาเกิดมาซอย
กราบขอบพระคุณคุณพ่ออีกครั้งนะคะ ควานยุทธอวยพรคุณพ่ออีกรอบหน่อยค่ะ
ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ
คำแสนทองเงิน จันเพนเนเปียขอบคุณค่ะคุณพ่อหน่อยเร
ต้องสวยจ้าสวยแล้วจ้าสวยแล้วจ้าสวย
็ว ขอบคุณค่ะ
จ้าสวย
ทองเงินจ้าสวย
เปียหันมา
ทองเงินจ้าสว
เปียหน้ามา
ย
เปียมามาพี่
พี่ไปจ้าสวยแล้วจ้าสวยก่อนจ้าสวยดี
โอ้ไปอักกินกล้วย
จ้าสวย
มันอยากบ่ยาก
จ้าสวยดีสวยคน
ไปอักกินกล้วย
คน อืม
มันไปอักกินบ่ยากก็ยัน
อันลักเอากล้วยไปหลีกินอยู่พุ่นค่ะคุณพ่อค่ะ
บ่ยันแม่มันยาก
<laughs> กราบขอบพระคุณคุณพ่ออีกครั้งนะคะ ขออวยพรคุณพ่ออีกรอบนะคะ ขอให้คุณพ่อสมบูรณ์นะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ คุณพ่อคะนะคะ มีโอกาสก็มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณพ่อคะ เนเปียอร่อยอร่อยเลยนะคะ ค่ะนะคะ คลิปนี้แม่ขอนก็ นะคะ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็มาร่วมอวยพรงานวันเกิดคุณพ่อสมบูรณ์นะคะ คุณพ่อก็มาเลี้ยงอาหารผลไม้น้องๆนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ